เออเกษียณงานเลี้ยงวันนี้ขายวันนี้
น้ำท่วมน้ำท่วมกรุงเทพปีอะไร มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับของเขาครับเป็น
ครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กอยู่แล้วชามสิบบาทนะ
อืมครับ
มันจะมีความเข้มข้น
อืม อันนี้เป็นเนื้อนะ
ใช่ฮะเนื้อ ลูกค้าสั่งเนื้อมา
โอ้ครับผม อันนี้น้ำปรุงเป็นสูตร
ใช่เป็นสูตรครับ
พิเศษเลยใช่ไหมครับน้ำปรุง
สูตรพิเศษของทางร้าน ของสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือ
ชามเท่าไหร่นะครับ
สามสิบบาทครับ
สิบบาทนะครับ
อ่า ถือว่าเป็นเยอะครับ
โอเค เป็นไงบ้างครับ อร่อยนะครับ ต้องปรุงไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลยนะครับผมฮะ
หมดแล้วครับ
รสชาติเป็นไงเด็ดมากใช่ไหม
สุดยอด
อ่าไหนดูซิหมดแม้แต่น้ำก็ไม่เหลือดูสิ โอ้โห ไอ้สิบบาทเนี่ย ได้กำไรไหม
ได้กำไรฮะ
ยังได้กำไรอยู่นะครับผมครับในในยุคช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
คือสิบบาทเนี่ย คนมีเงินมีเงินน้อยหรือว่ามีกำลังอ่ากำลังจ่ายน้อยเนี่ยก็สามารถทานได้
ทานได้ทานได้ใช่ ใช่ครับแล้วสามารถมาทดลองทานก่อนได้ถ้าถูกปากก็สั่งเพิ่ม
อืม อ่า
อ่าประมาณนั้นครับ
ครับ
คอนเซ็ปต์มัน
อ่าของเราขายเป็น มีทั้งหมูทั้งเนื้อใช่ไหมครับผม
ใช่ฮะ แยกข้างกัน
อืม
มีน้ำหมูน้ำเนื้อฮะ
แล้วความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวเรือนี่คือตรงไหนครับ
คือไม่ต้องปรุง
อืม
ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
มีความเข้มข้นอยู่ใน
ใช่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับเขาจะไม่ปรุง
ครับผมนี่สูตรได้จากไหนครับ
ใช่ สูตรเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรปทุมครับ
อ๋อจากจากจังหวัดปทุมนะครับผม
ใช่ครับ ใช่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือปทุม